Chapter 28 มองข้าถูกทรมาน ไม่ใช่แค่พ่อมดดาวเหนือเป็นคนเดียวที่สามารถฆ่าราชาฮันเตอร์ได้ แต่เขายังสามารถเปิดประตูมิติระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองไลแคนโทรปโดยไม่มีคลื่นความถี่กระทบไปถึงเมืองบาดาลของท่านพญานาคอีกด้วย นี่คือสาเหตุที่แคทเธอรีนทำอะไรไม่ได้อีก หลังจากที่ฉันถูกจับอยู่เมืองไลแคนโทรป เพราะถ้าเธอพยายามจะเปิดหลุมดำนี้โดยไม่มีม่านเวทของฉันคอยปกปิดให้ คลื่นเวทมนต์ของเธอจะสะเทือนไปถึงเมืองบาดาล และพญานาคจะรู้ว่ามีคนพยายามลักลอบเข้าไปที่เมืองไลแคนโทรป กลุ่มปีศาจที่ได้รับอนุญาตให้ข้ามมิติได้ มีเพียงมนุษย์หมาป่าจากเผ่าอาร์กติกเท่านั้น พ่อมดร่ายเวทมนต์เปิดมิติให้เจคกับเดมอนดู สัญลักษณ์เพนตาแกรมบนพื้นที่สวนหลังบ้านของพ่อมดเปลี่ยนสีกลายเป็นหลุมดำที่ล้อมรอบด้วยเปลวไฟ ดูแล้วเหมือนเหวลึก แต่พ่อมดอธิบายว่านี่เป็นเพียงการเปิดหลุมดำในกาลเวลาเท่านั้นไม่ใช่หลักการแบบภูตผีปีศาจแต่อย่างใดทั้งสิ้น สาเหตุเดียวที่ฉันเปิดหลุมดำนี้ได้ ก็เพราะราชาแม็กอาร์กติกเปิดเข้ามายังโลกมนุษย์ก่อน ฉันกับแม็กเรียนรู้เรื่องนี้กันโดยบังเอิญ ฉันเปิดหลุมดำนี้ไม่ได้มานานมากแล้ว ตั้งแต่แม็กกลับไปเมืองไลแคนโทรป จนกระทั่งพวกเจ้ามาที่นี่ฉันถึงรู้ว่าหลุมดำอาจจะถูกเปิดออกมาอีก ท่านกำลังจะบอกว่าเป็นเพราะมีชาวไลแคนโทรปเดินทางมายังโลกมนุษย์หลุมดำถึงถูกเปิดออกอีกครั้งอย่างนั้นเหรอ เดมอนเริ่มนึกถึงช่วงเวลาที่คนของเผ่าเรดถูกฆ่า ไม่นานหลังจากที่ราชาฮันเตอร์กับแม่นายปรินซ์เกรย์แต่งงานกัน ทว่ายังไม่ทันที่ดาวเหนือจะตอบคำถามออกมา เจคก็เดินหนีกลับขึ้นห้อง ยาจากต้นกระบองเพชรไร้หนามเพโยเต้เริ่มหมดฤทธิ์ลง เจคเริ่มเห็นแค่เงารางๆของดาวเหนือกับเสียงของเขาเท่านั้นเอง ถึงอย่างนั้นเขาก็ชักรู้สึกไม่อยากได้ยินและไม่อยากเห็นดาวเหนือพูดถึงราชาแม็กอาร์กติกซึ่งเป็นปู่ทวดแท้ๆของเขาอีก รู้ไหมท่าน หน้าเจคกับราชาแม็กอาร์กติกไม่ได้เหมือนกันเลยสักนิด การจะทำให้เจคเชื่อว่าวิญญาณของท่านแม็กมาเกิดใหม่ในร่างของเจคคงจะยากหน่อยนะ ท่านไม่เคยดูละครกลับชาติมาเกิดบ้างเลยหรือไง พระเอกหรือนางเอกที่กลับชาติมาเกิดพวกเขาจะหน้าเหมือนกัน ไอ้เพอเจอ นั่นมาในละคร ดาวเหนือสบถใส่ เป็นข้าข้าก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าตกลงท่านรักเจคจริงๆหรือรักวิญญาณของราชาแม็กที่อยู่ในร่างของเจคกันแน่ โชคดีก็แล้วกัน ว่าแต่ จะพิสูจน์ยังไงล่ะเนี่ย น้ำเสียงกึ่งขบขันของเดมอนทำให้ดาวเหนือรู้สึกหมั่นไส้อยู่ไกลๆเขาจึงเดินตรงดิ่งเข้าไปหาคนพูด เฮ้ย เดมอนร้อง เจค ผู้ถูกเรียกหันไปตามเสียงคนที่เรียกชื่อเขาอย่างเหนื่อยหน่าย มีอะไร เจ้าชายโอเมก้ามองเพื่อนหัวแดงด้วยท่าทีไม่ค่อยสบอารมณ์ แต่คนเรียกกลับดึงเอาเชือกที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าของดาวเหนือออกมาแล้วใช้กำลังผูกข้อมือของเจคไว้กับหัวเตียง เจคทำตาโตตื่นตระหนกแต่ไม่ได้ร้องออกมา ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามดิ้นแต่แรงของอัลฟามีมากกว่าโอเมก้าหลายเท่าทำให้เจคหมุนข้อมืออยู่ 2-3 ครั้งก็หยุดดิ้น ท่านไม่ใช่เดมอน เจคจ้องเขม็งเข้าไปในแววตาของผู้ที่กำลังจับข้อมือของเขา ไอหมาป่าหัวแดงพูดถูก ข้าต้องพิสูจน์ให้เจ้าเห็นว่า ไม่ว่าวิญญาณของข้าจะอยู่ที่ร่างของใคร เจ้าก็หยุดรักข้าไม่ได้อยู่ดี พ่อมดพูดด้วยภาษาปีศาจเหมือนจงใจส่งข้อความไปถึงคนที่อยู่บนโลกวิญญาณด้วย เขาเริ่มเปลื้องผ้าของเจคออกอย่างช้าๆแต่ทำโดยพยายามถูกต้องเนื้อตัวเจคให้น้อยที่สุด ซึ่งยิ่งทำให้เจคอยากขยับชิดร่างของดาวเหนือมากขึ้น ท่านต้องการจะทำอะไร น้ำเสียงของเจคแตกซ่านแทบไม่มีเรี่ยวแรงขัดขืน ท่านจำได้ไหม ท่านไม่ได้ช่วยข้าออกจากถ้ำของกษัตริย์ชั่วนั่นในทันที แต่ท่านแอบมองข้าถูกจองจำด้วยโซ่ตรวนอยู่เป็นอาทิตย์ ดาวเหนือเปลี่ยนน้ำเสียงเหมือนกำลังพูดกับเจ้าชีวิตของเขา แล้วถอดอาภรณ์ชิ้นสุดท้ายออกจากร่างของเจค ท่านชอบที่ได้เห็นข้าถูกทรมานอยู่ในถ้ำ ท่านชอบเสียงร้องโหยหวนของข้า เวลาที่ข้าถูกนางบำเรอของไอ้กษัตริย์นั่นลูบไล้เรือนร่างของข้า เพื่อให้ข้าได้สมสู่และให้กำเนิดทายาทปีศาจให้กับพวกมัน ดาวเหนือจ้องลงในแววตาของเจค และเมื่อเจคก้มหน้าหลบเขาก็จับคางของเจคเสยขึ้น ใช่ไหม พ่อมดถาม ไม่จริง เจคโกหก รู้ทั้งรู้ว่าพ่อมดไม่มีวันเชื่อ เจคเห็นภาพของดาวเหนือที่ถูกหญิงสาวพยายามบำเรอกามให้เขาจริงๆ บางวันก็2 คน บางวันก็3 คน บางวันก็มีผู้ชายเข้ามาร่วมสมสู่บรรเลงเพลงรักด้วยกันด้วย และไม่ใช่แค่วันเดียว ภาพนั่นเข้ามาในความฝันของเจคบ่อยครั้ง และภาพนั่นเองที่ทำให้แม็กหลงรักพ่อมดและยื่นมือเข้าช่วยเหลือเขา ทั้งทั้งที่เขาไม่รู้ว่าดาวเหนือจะยอมทำตามประสงค์ของเขาหรือไม่ ภาพของดาวเหนือเซ็กซี่จนสุดบรรยาย เสียงร้องโหยหวนของเขาก็อ่อนหวานอย่างไม่น่าเชื่อ เหล่านางบำเรอและข้าทาสบริวารของเจ้ากษัตริย์ชั่วได้รับมอบหมายให้หลั่งเชื้ออสุจิของพ่อมดให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะทำวิธีใด ทำให้มนุษย์ผู้หญิงมีลูกให้กับพวกมัน ถึงแม้ดาวเหนือได้เตือนหลายครั้งว่าเชื้ออสุจิของเขาไม่สามารถทำให้มนุษย์มีลูกได้แต่พวกมันก็ไม่ฟัง เมื่อเวลาผ่านไปและเขาก็ไม่สามารถสืบพันธุ์ให้กับผู้หญิงหรือผู้ชายเหล่านั้นได้จริงๆ พวกมันก็จะลงโทษเขาด้วยแส้และลงมือทำร้ายร่างกายของเขาแทน ไอ้ลูกหมาป่าหัวไฟเรียกข้าว่าไอ้พ่อมดโรคจิต ข้าว่าท่าน โรคจิตมากกว่าข้า ที่ชอบมองเรือนร่างของข้าถูกผู้อื่นรุมทำร้าย แม้แต่แววตาตัดพ้อของพ่อมดก็ยังน่าหลงไหล เจคกัดริมฝีปากโดยไม่รู้ตัว ดาวเหนืออดใจไม่อยู่ใช้มือบีบแก้มทั้งสองข้างของเจคไว้แล้วก้มลงดูดปากหวานของเจ้าชายหนุ่มอยู่หลายครั้ง ตอนจูบครั้งแรกเจคหลับตาแล้วพยายามดึงแก้มออก แต่พอจูบครั้งที่สองถูกประกบลง เจคกลับตอบสนองด้วยการยื่นหน้าเข้ารับริมฝีปากอวบอิ่มของอัลฟา ทั้งทั้งที่เป็นใบหน้าของเดมอนแต่เจครู้ดีกว่าใครว่าเขากำลังจูบอยู่กับพ่อมดดาวเหนือ มีแต่ดาวเหนือที่จูบเจคแบบนี้ เร่าร้อนรุนแรง จูบที่ทำให้ต้นคอของเจคร้อนเผา องคชาตของเจคแน่นตึงทั้งยังดิ้นพล่านเพื่อให้ปลายยอดได้สัมผัสกับเรือนร่างของคนที่กำลังขยี้ริมฝีปากของเขาอยู่ ข้ารักท่าน ไม่ว่าท่านจะอยู่ในร่างของแม็กอาร์กติก หรือร่างของเจคอาร์กติก ข้ารักวิญญาณของท่าน ตราบใดที่ท่านยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ข้าก็จับท่านผูกไว้บนเตียงของข้า ทรมานให้ท่านใจอ่อนหลงไหลข้า ข้าทำให้ท่านรักข้าได้ชาติหนึ่ง ข้าก็จะทำให้ท่านรักข้าไปได้ทุกทุกชาติ